ไม่ได้จริงๆ ปาล์มมี่ขอโทษมิตรรักต้องเลื่อนคอนเสิร์ตด่วนด้วยสาเหตุนี้ ศิลปินสาวขวัญใจมิตรรักแฟนเพลงอย่างปาล์มมี่อีปั่นเจริญ ต้องออกมาประกาศขอโทษแฟนๆเป็นการด่วน หลังต้องเลื่อนขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ออกไป เนื่องจากเพิ่งผ่าฟันคุดมาทำให้ยังไม่สามารถขยับขากรรไกรได้ตามปกติ โดยทางต้นสังกัดได้ร่อนจดหมายชี้แจงระบุว่า ทางสังกัดจีนี่เรคคอร์ดขอแจ้งให้ทราบว่า เนื่องจากปาล์มมี่ศิลปินในสังกัดจีนี่เรคคอร์ดได้ไปทำการรักษาฟันคุดมา จึงทำให้ยังไม่สามารถขยับขากรรไกรได้ตามปกติ ทางแพทย์จึงจำเป็นต้องให้ศิลปินหยุดพักเพื่อรักษาจนกว่าจะหายเป็นปกติ ทั้งนี้ทางศิลปินปาล์มมี่จึงขอเลื่อนการแสดงโชว์ในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรงเบียร์อมตะนครชลบุรี ขยับไปเป็นวันที่พฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์แทน ทางศิลปินปาล์มมี่ทีมงาน และสังกัดจีนี่เรคคอร์ดต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วย พร้อมเขียนแคปชั่นใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ขออภัยมิตรรักด้วยนะคะ หายไม่ทันจริงๆค่ะ